วันนี้ครับทุกคนครับวันนี้ผมทำชีสย่างนะครับ อันนี้ก็ปลานะครับไปตรงนี้ ชีสย่างนะครับ นี่ครับอันนี้ชีสจริงนะครับทุกคนครับ นะครับ อันนี้ก็ ชีสเหมือนกันครับพอดีผมเป็นคนชอบชีสนะครับ มาลงมือทำอาหาร อุ้ยอันนี้สิ มาดูครับโอ้อาหารเสร็จแล้วครับนี่นะครับ ของผมนะครับ นะครับ มานะครับเดี๋ยวผมจะมาหาอ่ะนี่แกใครเนี่ยอ่ะจบด้วยสิ่งนี้แล้วกัน ลาก่อน เจอกันใหม่โลกหน้าเพื่อน เอาโอเคนะครับทุกครับเมื่อกี้ไม่มีอะไรขึ้นนะครับอุ้ยไม่มีอะไรขึ้นนะครับเมื่อกี้มันก็แค่หลักฐานนะครับของเล่นนะครับผม มา มันสุกอยู่นะคุณ ทำไมก่อน มาดูครับ ปลานั่นน่ากินดีนะทุกคนครับ โอเคนะครับทุกคนครับวันนี้ผมได้สูตรผสมมาแล้วครับด้วยผมได้สูตรผสมมาด้วยความกตัญญูและความดีนะครับทุกคนครับ เดี๋ยวไม่ใช่ผมไม่ได้ฆ่าสัตว์นะครับพอดีคนอื่นฆ่ามาเองนะครับ โอเคนะครับทุกคนครับวันนี้เรามาทำอาหารต่อเลยครับนี่ก็เนื้อนะครับผมไปหามาจาก ร้านค้านะครับทุกคนครับ ได้เนื้อแล้ว โอเคครับทุกคนครับมาทำอาหารกันต่อเลยนะครับ อันนี้หมูบอกนะครับผมเอามา เพราะมีคนฆ่าเองนะครับไม่ใช่ผมนะครับทุกคนครับ ทุกคนครับผมบอกเลยนะครับอันนี้ชีสผมก็ได้จากเพราะว่าปกตินั่นแหละครับ ได้ชีสแล้วนะครับทุกคนครับไปกัน ครับงั้นเรามาเริ่มทำอาหารกันเลยนะอุ้ยผมลืมบอกเลยอันนี้ผมก็ได้มาเหมือนเดิมนั่นแหละครับ ซื้อมาจากพ่อค้าเหมือนเดิมนะครับไม่ได้ทำเรื่องอะไรผิดๆเลยนะครับ โอเคได้ชีสแล้วโอเคครับเราทำอาหารกันต่อนะครับ มาทุกคนรู้ไหมครับผมทั้งหมดอะคุณรู้ไปแล้วใช่ไหมว่าผมมาจากไหน ทุกคนอาจจะรู้นะครับว่าผมมาจากไหนนะครับ โอเคครับครับมาทำอาหารกันได้นะครับ เริ่มทำไปได้นะครับ แล้วใส่ชีสก่อน ชีสนี้ค่อยใส่นะครับ เอาเนื้อไปย่างก่อน โอเคครับทุกคนไม่ต้องใส่นะว่าเตานี้ผมมาจากไหน ฟิกเกอร์ย่ำกระหม่อม โอเคได้มาละ กินแล้วครับ กินแล้วครับเจ้า ได้เตาแล้วนะครับโอเคนะครับทุกคนต้องสงสัยนะครับอันนี้ผมได้ถามแล้วนะครับ โอเคนะครับทุกคนครับ พวกเราเตรียมพร้อมหมดแล้วนะครับ ต้องใส่นะครับว่าทำไมของหาผมรีเซ็ตเนี่ยนะครับ พอดีผมขี้เกียจเกียจครับผมขี้เกียจครับเดี๋ยววางแบบปกติ เรามาวางได้ครับตรงนี้ ทำนะครับตรงกลางก็ฉีดนะครับ มารอกันได้เลยครับ เอาเรื่องสายฟ้าครับ กินยาแล้วครับเจ้า แล้วครับตื้อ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 ว้าว น่ากินอย่างไรครับ ดูว่าเดี๋ยวผมเก็บอ่ะ แล้วเดี๋ยวผมล้างมือก่อน ได้นะครับผมล้างมือก่อนครับลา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  ล้างมือก่อนนะครับทุกครับ นั่นแหละ ยังไม่ตายครับยังไม่ตายหยอกเล่นนะผมไม่ฆ่าปลาตัวนี้นะครับ ครับเชื่อได้นะครับผมไปก่อนครับ โอเคนะเราลองดูอ่ะ เนี่ยนะ อ๋อ ซอสมันเป็นรองที่ผมคิดเลยมันจะเป็นซอสเลยนะครับ ไม่ยืดแล้วครับ ครับตัวของเรา เกิดเลยเกิดเรื่องหน่อย โอเคนะครับเก็บเสร็จแล้วนะครับ ชีสมันยืดเกินไป ชีสครับ เนี่ยนี่คือชีสนะครับ น่ากินครับ น่ากินครับทุกคนครับ สีนี้ไปอู้น่ากินมากเลยครับผมชิมกันเลยนะครับ นะครับมาดูชิมกันเลยครับ ยืดเลยครับ แล้วนะครับ แซ่บๆ แล้วนะครับทุกคนครับ ต่อไปก็อย่างนึง แซ่บแซ่บ แซ่บเลยครับ อันนี้นะครับ แซ่บแซ่บ อันนี้ผมว่ามันกินไม่ได้ครับ โอเคนะครับทุกคนครับ จบการรายการเนี่ย อันนี้ผมเอามาอีกอันหนึ่งอะ จบรายการเพียงเท่านี้นะครับ ทุกอย่างของปลอม ตุ๊กตาที่ยิงมาครับ ของปลอมนะครับทุกคนครับ ของปลอมนะ ทุกคนครับ มา เดี๋ยวผมจะมามองทำไม ฉันเห็นว่าแกมองนะ จะมามองทำไม โอเคนะครับทุกคนครับ จบรายการแล้วนะครับทุกคนครับ แค่จบรายการแล้วครับ มา เราปิดรายการครับ ปาชิโมตะลา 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 ไปจบรายการแล้ว หยอกเล่นนะ ยังไม่จบเลยนะครับทุกคนครับ อันนี้ไม่เกี่ยวครับ อันนี้ไม่เกี่ยว เมื่อกี้มาของปลอมนะครับ นะครับทุกคนครับ มาเริ่มทำอาหารกันนะครับทุกคนครับ เอาใหม่นะครับทุกคนครับ เอา อันนี้ก็ถูกอันนี้หว่า สับทำไมเนี่ย โอเคครับ ถูกอันแล้วนะครับ ใส่อันนี้นะครับ ชีส กินเนื้อปลากันครับ คุณเดาใจได้ อันนี้อันเก่านะครับ เมื่อก่อนนั้นแป้งนะครับ อันนี้ไม่เชื่อปลาจริงนะครับ มันไม่ติด ชีสนี่ทำไมกับมันเนี่ย มันยืดเกิน ทำเมนูอาหารเสร็จแล้วนะครับทุกคนครับ น่ากินนะครับ คือได้ตามสบายนะครับทุกคนครับ ขอจบคลิปนี้นะครับ